จัดมาให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอกย้ำความสวยให้ดูอีกสักหนึ่งรอบสำหรับใครที่มองหานะคะรถอัลติสมือ2นะคะหรือว่ารถมือ 2 ไว้ใช้งานราคาดีๆ พร้อมชุดแต่งหล่อๆเท่ๆนะคะสำหรับสายซิ่งหรือว่าสายแต่งรถนะห้ามพลาดคันนี้เลยราคาอยู่ที่ 399,000 บาท ได้รถปี 2016 พร้อมชุดแต่งนะคะแม็กแต่งมีมาให้สเกิร์ตรอบคันติดตั้งจากโรงงานมาให้แล้วนะสำหรับตัวนี้ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 110,000 โลเท่านั้นนะคะปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 เลยกับ Toyota Corolla Altis 1.8 ES Sport Option ชุดแต่งมีมาให้ครบแบบนี้ จอ Android 10 นิ้วมีมาให้แล้วนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้เพิ่มเติม สนใจเรียกคันนี้ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบรับรองได้ไปสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือ 2 นะคะ วันนี้นุชพามาตอกย้ำความสวยอีกสักหนึ่งรอบนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis 1.8E S Sport Option เหลือคันเดียวแล้วนะคะสำหรับในบริษัทเพชรยนต์เรา คันนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นสายซิ่ง หรือว่าชอบแต่งรถนะคะห้ามพลาดเลยนะมาในราคาเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะรถเดิมโรงงานนะคะเปลี่ยนแค่ชุดแต่งมาให้เท่านั้นเลยสเกิร์ตติดตั้งเดิมโรงงานมาให้แล้วนะคะแม็กแต่งมีมาให้สวยๆ ฟังก์ชันมีมาให้จัดหนักจัดเต็มครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะสำหรับตัวนี้เปิดขายที่เพชรยนต์นะคะ 399,000 บาท รถปี 2016 นะคะจดทะเบียนปี 2017 ใช้งานมาแค่มือเดียวด้วย ไมล์ใช้งาน 110,000 โลเท่านั้นค่ะ เรทนี้นะคะ 399,000 นะคะ ออกรถฟรีดาวน์จัดยอดเต็มเนี่ยจะผ่อนอยู่แค่ 6,700 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยได้รถปี 16 พร้อมชุดแต่งนะคะ เดิมโรงงานมาให้แล้ว รายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเริ่มมารับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันได้เลยสำหรับตรงนี้นะคะจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะอยู่สภาพสวยนะคะเดิมๆนะมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะไฟ Daytime Running Light นะคะไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยแบบนี้ สภาพสวยเดิมจากโรงงาน ไม่มีประวัติพลิกคว่ำนะคะ ชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ด้านหน้าอยู่สภาพเดิมไม่มีรอยการสะกิดหิน หรือว่ารอยรักยิ้มแน่นอนนะคะ สันเหลี่ยมเห็นได้ชัดคมๆเลยนะคะแม็กแต่งมีมาให้แล้วค่ะพี่ๆขาสำหรับใครที่ชอบแต่งรถหรือว่าชอบแม็กแต่งนะคะคันนี้จัดมาให้รอๆนะคะแบบนี้แล้วเรียบร้อยเลย ดอกยางคันนี้นะคะ ได้ยางปี 2020 ค่ะพี่คะไม่เป็นไรนะคะ ดอกยางเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่เลยสำหรับใครที่ซื้อกับนุชนะคะเดี๋ยวดอกยางเปลี่ยนให้ใหม่นะคะแม็กขอบ 18 สวยแบบนี้นะคะ แล้วก็สเกิร์ตติดตั้งมาให้แล้วรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถสวยค่ะคุณพี่ขาคันนี้การันตีมาให้เลยความสวยนะคะน่าใช้สำหรับใครที่งบน้อยนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานสัก1คัน ผ่อนไม่เกิน 8,000 นะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 6,700 บาทเท่านั้นเลยค่ะพี่ๆขอรายได้ 18,000 บาทขึ้นไปนะคะ ออกคนเดียวจบเลยนะคะกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวค่ะ สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดนะคะ สวย แล้วก็กระจกเดิมโรงงานรอบคันนะคะ สวยๆกริบๆเลย ภายในนะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ ฟังก์ชันมีมาให้จัดเต็มเลยนะคะ นี่เลยตัวเบาะไม่มีช้ำเป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ ในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างนะคะ เสา B อยู่สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ สติกเกอร์มีมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะซอกประตูเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ แผงประตูด้านข้างสวยกริบเลยนะคะ ภายในนะคะ บอกอยู่เลยว่าน่าใช้มากนะคะสำหรับตัวนี้อะ มารับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวภายในคันนี้นิดนึงนะคะ ว่ามีออปชันอะไรมาเล่นบ้างเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะพี่นะคะ อ่ะ สตาร์ทเครื่องเลยนะคะพี่ค่ะ นี่นะคะคุณพี่นะออปชันมีนะคะลูกเล่นมาให้ค่อนข้างครบเลย นะคะสำหรับตัวนี้อ่ะมารับชมนะคะไมล์116,700 กิโลค่ะคันนี้พวงมาลัย multifunction นะคะอยู่สภาพสวยเดิมเลย พร้อมจอ touch screen นะคะสวยแบบนี้เลยนะคะอยู่สภาพเดิม 10 นิ้ว เจ้าของเดิมนะคะมีการติดตั้งมาให้เพิ่มเติมนะสำหรับตัวจอนะคะเป็นจอ Android นะคะนี่เลยนะคะกว้างๆใหญ่ๆ navi ระบบนำทางบลูทูธนะคะ Play Store มีให้เล่นหมดเลยนะคะนี่นะคะพี่ๆขานะคะแม็กหรือว่าตัว ต่างๆพี่ YouTube นะคะเชื่อมต่อได้นะคะสวยแบบนี้ระบบ Air Auto เกียร์ออโต้นะคะนี่มาพร้อมสติกเกอร์ GR ด้วยค่ะพี่ขาคันนี้นะคะแล้วก็เบรกมือเป็นแบบดึงนะคะค่อนข้างออปชั่นเต็มแน่นอนค่ะพี่ใครที่มองหารถไว้ใช้งานราคาไม่ข้าม 400,000 นะคะนุชแนะนำคันนี้เลย 399,000 บาทเท่านั้นเลยได้ฟังก์ชันออปชั่นมาค่อนข้างเต็มนะคะตัวจอหนูต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่าเจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนมาให้สำหรับตัว 1.8 ES Sport Option เนี่ยนะคะจะเป็นจอเล็กนะคะแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นการเปลี่ยนจอนะคะทัชสกรีนมาให้แบบนี้นะคะลูกเล่นต่างๆก็มีเยอะมากนะคะนี่เลย นะคะระบบ Air Auto ด้วยนะ ภายในตัวรถนะคะถือว่าไม่มีช้ำเลยมาพร้อมพรมนะคะสีแดงมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะมีมาให้เลือกหลายคันสวยๆนะคะพี่ๆท่านไหนมองหาอยู่นะคะรีบติดต่อมาได้เลยนะเหลือเพียงแค่คันเดียวด้วยนะคะกับตัว 1.8 E Sport Option นะคะนานๆจะมีเข้ามานะพี่นะคะแล้วคันนี้ราคาดีด้วยนะคะไม่ข้าม 400,000 นะคะด้านหลังนะคะเป็นตัวเบาะเดิมโรงงานภายในสะอาดสะอ้านนะคะสวยเดิมฟังก์ชันออปชันมีจัดหนักจัดเต็มโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะราคาน่าใช้มากๆนะคะตัวนี้ราคาเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นเลยไม่ใช้งาน 110,000 โลค่ะพี่ๆขาการันตีมาให้แล้วสวยเดิมแน่นอนนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะได้ชุดแต่งสปอยเลอร์สเกิร์ตมีมาให้ครบเลยไฟท้ายอยู่สภาพเดิมจากโรงงานตาสัญลักษณ์โคราออติส 1.8S อยู่สภาพสวยเลยสันเหลี่ยมด้านหลังตัวรถเห็นได้ชัดแบบนี้นะคะสวยคมเลยแล้วก็สปอยเลอร์หลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะใครที่มองหาอยู่นะคะ รีบติดต่อมาหาหนูได้เลยนะตามเบอร์โทรด้านล่าง และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ พี่กว้างขวางนะคะ เก็บสัมภาระได้จุกๆ มีถาดรองมาให้แล้วเรียบร้อยนะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือด้านล่างมีมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะและตัวโครงสร้างก็อยู่สภาพเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีช้ำด้วยอยู่สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกด้านหลังนี่เลยนะคะ part เดิมจากโตโยต้าหลังคาไม่มีพลิกคว่ำมานะคะ อยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้ด้วยนะคะ สันเหลี่ยมคมๆรอบคันเห็นได้ชัดไฟท้ายเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะแม็กรอๆมีมาให้นะคะ สวยเดิม กระจกรอบคันได้เป็น part เดิม แล้วก็มาพร้อมคิ้วกันสาดมีมาให้แล้วนะคะ ติดตั้งเดิมด้วยนะนี่นะคะ ห้องผู้โดยสารภายในนะคะ กว้างนะคะ แล้วก็ตัวซอกประตูทั้ง 4 บานนะคะน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะด้วยนะคะ สภาพค่อนข้างสวยเดิมแบบนี้นะสีเดิมๆค่ะนี่นะคะ สีเดิมโรงงานสเกิร์ตมีมาให้ครบเลยนะคะ รถแต่งซิ่งหรือว่าแต่งแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยเครื่องเดิมนะคะคันนี้แต่งแค่ตัวแม็กมาอย่างเดียวเลย เครื่องเดิมๆนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมโรงงาน ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้ว สภาพค่อนข้างสวยน่าใช้เลยนะคะสำหรับใครสนใจเรทคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นิดนึงนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง Duo VTI เดิมแท้ 4 สูบนะคะ ภายในหน้าห้องเครื่องอยู่สภาพเดิมเลยนะคะคานหน้าเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตต่างๆ อยู่สภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีด้วยการพลิกคว่ำชนหนักมานะคะคานหน้าหรือว่าตัวน็อตต่างๆนะคะน็อตยึดนะคะ อยู่สภาพเดิมฝากระโปรงเดิมโรงงานด้วยนะคะนี่สติกเกอร์มอกต่างๆ อยู่สภาพเดิมแบบนี้ด้วยนะคะ เราการันตีมาให้แล้วนะคะ รถเราใช้งานมาแค่มือเดียว และโครงสร้างหลักเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์และก็ที่มาได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ Toyota Corolla Altis 1.8 ES Sport Option นะคะปี 2016 นะคะจดทะเบียนปี 2017 รถใช้งานมาแค่มือเดียวไมล์110,000 โล พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจากโรงงาน และแม็กแต่งจากเจ้าของเดิม จอ Android 10 นิ้วมีมาให้ครบแบบนี้ห้ามพลาดเลย สนใจเรทคันนี้ติดต่อมาได้นะคะตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ให้ช่องของนุชนิดหนึ่งนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถมือ 2 หรือว่าอัลติสมือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ